มาแต่ทางไหนน้อคือมานั่งทุกข์นั่งยากแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปทางไหนมาไหนน้อ มาเบิ่งรถ มาแต่ทางไหนแม่
มาแต่ปางสีดาได้แล้ว
โอ้ปางสีดาเซลดูแลยัง
ซื้อแล้ว
อ๋อได้รถแล้วอ๋อรถ
หวาน
อ๋อ อ๋อไทเกอร์ไทเกอร์
ไทเกอร์เขาน่ะล่ะ
หัวแต่ซื้อมาวังกี้ เออซื้อ ซื้อมาปุ๊บเจ้าก็มาเอาโหลดเนาะ
กันน้องเขาโพดไปหาให้เบอร์น้อง้เขาไว้
โอ ยโอ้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 ยปางสีดาข่อยจำเจ้าได้แล้ว
นั่นล่ะ
เจ้ามาเทือที่แล้วเออกินข้าวยัง
สัน กินแล้ว
กินข้าวบ่สิสั่งให้
กินกาแฟแล้ว
เออกินแล้วบ่
กินแล้วกาแฟก็กินนี่ล่ะ
ถูกใจบ่ ลองลองขี่เบิงตีลังกาเบิงยัง เออเอาแต่แข้งเบิงเบิงหยังเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อย
ถูกใจเลย โอ้บ่เว้ายากรถหัวแต่สื่อมาวังกี่ไปแล้ว ข่อยยังบ่ทันได้รีวิวจ่อย
บ่ต้องรีวิวดอก
เออแต่สร้างบ่เอาข่อยรีวิวก่อนเนาะ
เซลเซลน้ำหวานเขารีวิวส่งไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยนะฮักบ่เซล
มา
ดูแลดีบ่
แลดี
เออนึกว่ามาเทื่อที่แล้วไปตะล่อนหาทางอื่นได้รถไปแล้ว
บอตะล่อนอยู่มันไปหอดพูนว่าบุญหอดจันทร์ถึงนี่งาม
เออ บ่ได้เลย บ่มีงามมองพี่งามสุดแล้วในประเทศไทยแม่นบ่
มาหาบิ๊กนี่ล่ะ
เออมาหา
มาหาเสียบิ๊กนี่แหละ
บิ๊กสแก้ว นะครับผมเอาอาจารย์มือกล้องลบรถเนี่ยเดี๋ยวรถสิเหยียบ เออแทงโตหน่อยๆโยอาจารย์มือกล้องก็ได้ นะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ล่อล่อเส้นเอกสารล่ออย่างเรียบร้อยเนาะบ่นางข้างในดีๆเย็นมองนี่เย็น
นั่งนี่ละ
เดี๋ยวคอยเฮ็ดห้องแอร์ให้ไหม
โอ้ยจะแม่นเดี๋ยวสิได้มานั่งบ่ล่ะที่นี่
เมื่อ เมื่อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งหมอลำเด้อ เออหมอลำมา แม่นมองพี่ละกลางเต้น
เอามาปิดปีกบ่
ปิดปิก แม่เราบอกซื้อข่อยไปเลยเดี๋ยวเขาไปเบิ่งฟรี
เฮ้ย
มาเบิ่งเราบอกซื้อข่อยไป
ธรรมดาน่ะจะให้เด้
เออ
สมนาคุณลูกค้าอุตส่าห์มาออกรถ
เออ ก็นี่แหละก็ไปอย่าไปบอกซื้อข่อยไว้ บอกซื้อข่อยเขาฟรีเลย
เขาสิบ่บอกเบิดบ่ซื้อเจ้าสั่น
เออ เออก็บอกซื้อข่อยหมดหละหมดงานที่นี่
เขาสิได้เสียได้ตังค์บอกเขาสิได้ทุนคืนบอก
บอกซื้อข่อยไปนั่นจากร้อยหกสิบเป็นสองร้อยห้าสิบเด้ หยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวไอ้เซลดูแลต่อเด้อ
จ้า
กินข้าวว่าสิสั่งให้
บ่
บ่เอาเนาะอ้าวนี่แล้ว
กินแต่กาแฟก็พอแล้วสองแก้วแล้ว
เดี๋ยวสิ เอฟ ซี ก็สิมาคอมเมนต์บอกอ้าวเวลามาหากินข้าวไปหยังคือบ่ได้กินข้าวคือจังว่าในคลิปนั่นก็ย้อนว่าเขาถามแล้วพี่น้องเพิ่นกินมาแล้ว
บ่ ถามแล้ว กินมาแล้วก็บ่กินซะเนาะ
เออเนาะอยากแต่อยากกินอยากเอากลับบอกได้เด้อ
โอ้ย
ไว้
ได้กินก็ยังบ่กินยังจะอยากเอากลับอีกอยู่
คนดีเด้อนี่ เอาไปย่ำยัดเยียดให้ก็ยังบ่เอาอยู่เนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับนะมามาหากันครับโชว์รูมอยู่นี่ตรงข้ามกับบิ๊กซี่สแก้วนี่
ยัง เนี่ย
ซื้อมาวังกี้ นะครับเจ้าของรถเพลิน ซื้อซื้อมาวันกี้ซื้อมาหนึ่งชั่วโมง อีกหนึ่งชั่วโมงขาย
เร็วเร็วเร็ว
เออ เร็วจัด
เราไม่เน้นรวยเราเน้นไว
เน้นไวเน้นไวเน้นแบ่งปัน
เออ
ซื้อมาสามหมื่นห้าขายไปเท่าไหร่นะ
สามหมื่นหก
ว้าสุดยอด โอ้โหคนนี้ของจริงจริงๆ จากปกติถ้าถ้าซื้อมาสามหมื่นห้า
เออ
อ่าราคาตั้งปกติจะอยู่ประมาณสองแสนตั้งตั้งเท่าไหร่นะไทเกอร์
แสนน้อย
แสนหน่อยๆ แต่วันนี้ลูกค้ามาเลย ซื้อชั่วโมงเดียวขายเอากำไรแค่พันเดียว อ่า โอ้โห
ขอแค่ไม่ขาดทุนขาดทุนขาดทุนก็ขายสงสาร
ไม่ขาดทุน สงสารคนมาไกล เอาเอาเอาเป็นกำลังใจเสี่ยยะทีมงานนะครับบิ๊กสระแก้วเกษมรถซิ่ง เสี่ยยะบ้านท่าโชว์รูมอยู่ ดีที่สุดสระแก้วตรงขามกับอ่าบิ๊กซี่นะครับผมเข้ามาหากันได้ บริการเฮ็ดสัญญาฮอดบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านบ่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวบ่เก็บเงินจองลูกค้าแม้แต่บาทเดียวนะครับ ช่องจริงไม่มีการเก็บเงินทุกกรณีนะ เป็นกำลังใจเสี่ยยะพิมพ์ว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว